เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยมีพื้นฐานจากการเป็นอาจารย์มาก่อนนะครับสอนในมหาวิทยาลัยทีนี้ก็อยากจะพัฒนาประเทศชาติในแง่เรื่องของบทบาทวิชาชีพของตัวเอง นะครับก็ได้มีการไปศึกษาที่ต่างประเทศแล้วก็ ไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยณปัจจุบันนี้ก็ทำงานอยู่ต่างประเทศทีนี้ ผมสร้างผืนกรรมครับเหมือนที่พระอาจารย์ว่าคืออยากจะนำความรู้หรือประสบการณ์เนี่ยมาพัฒนาประเทศไทยแล้วทีนี้ครับเอกสิ่งที่เนี่ยคิดอยู่ในหัวตลอดว่าจะต้องกลับมาทำอะไรสักอย่างในประเทศไทย อันเนี้ยไม่ทราบว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิไหมครับที่จะต้องทำทั้งที่อย่างที่พระอาจารย์บอกมันเป็นวิทยาศาสตร์ก็จริงแต่ว่าทฤษฎีเหล่านี้ ในวันใดวันหนึ่งอาจจะล้มไปก็ได้
ใช่
จะต้องปล่อยวางไหมหรือว่าอย่างการมาพักร้อนผมเนี่ย ผมได้แบ่งให้ครอบครัวจากนั้นเสร็จก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ต้องการให้ผมมาอัปเดตคือ ให้ข้อมูลแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับถ้าในพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยทำให้ดีทำให้การรักษาคนไข้ดีขึ้นทำให้คนไข้มีสุขภาวะที่ดีขึ้น อย่างเงี้ยครับอันนี้ยังถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิไหมครับเพราะว่าแต่ละประเทศก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน
นะ นะฮะผู้เจ้าจัดว่าเป็นกิจของปุถุชนของชาวบ้าน ไม่ค่อยประกอบด้วยประโยชน์ เพราะโยมพัฒนาไปขนาดไหนก็ตาม ความแก่เจ็บตายก็ยังมีอยู่ในโลก ก็ยังแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระศาสดาคิดไปมากกว่านั้น ขนาดจะให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิยังไม่เป็นเลย ไปเรียนศาสตร์ต่างๆ6 ปีแห่งการแสวงหาความรู้ไม่เอา มันเรียนไปก็เท่านั้นแก่เจ็บตายก็ยังมีอยู่ ใช่ไหม พระศาสดาจึงบอกการอุปการะคนหรือการสงเคราะห์คน ต้องสงเคราะห์ด้วยอะไรถึงจะเลิศที่สุดดีที่สุด สงเคราะห์ให้เขารู้อริยสัจสี่ นั่นคือดีที่สุด เขาจะพ้นจากแก่เจ็บตายอย่างถาวร แต่ตรงนั้นน่ะมันเป็นแค่อาชีวะ เลี้ยงชีวิตให้พออยู่รอดได้ แต่การจะ รู้อะไรที่ประเสริฐ ที่เหนือไปกว่าระบบของชีวิต นั่นเป็นสิ่งที่โยมต้องเรียนรู้ควบคู่กันไปด้วย พระศาสดาจึงบอกคนเราเจริญสองทางได้ เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันเจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาศรัทธาใครศรัทธาตถาคต รู้ว่าตถาคต รู้การพ้นจากแก่เจ็บตายจริง มีศีลศีลที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ ว่าเป็นเหตุของการไม่เบียดเบียนเป็นเหตุให้พ้นจากอบายทุคติวินิบาต มีสุตตะคือมีคำตถาคตมากมีจาคะการเสียสละแบ่งปัน เพื่อละความตระหนี่ ละความยึดมั่นถือมั่น มีปัญญา รู้ว่านิวรณ์ห้าต้องละ รู้ว่าต้องเห็นอริยสัจ ทำห้าอย่างนี้ พุทธเจ้าบอกเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ควบคู่กันไปได้ตลอด ดังนั้นอริยบุคคลก็อยู่ในเพศฆราวาสได้ โยมอยู่ในเพศฆราวาสครองเรือน พระเจ้าบอกเป็นอริยบุคคลได้ เปรียบเหมือนเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง เพราะอยู่ในลักษณะท่าทางพร้อมที่จะกระโดดออกจากบ่วง เห็นรสอร่อย ของโลกเห็นโทษอาทีนวะของโลก และเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านี้ตามที่เป็นจริง คือการที่เราจะไม่เพลินกับมัน โยมเสพความสุขก็เสพได้ แต่อย่าเพลินนะ ผู้เจ้าให้รู้จักทำความสบายให้กับตนเอง แต่ให้รู้จักประมาณในความสบายด้วย ไม่งั้นอายุสั้นอีกเหมือนกัน เหตุแห่งการอายุสั้นไม่รู้จักทำความสบายให้กับตนเอง และไม่ประมาณในความสบาย การไปทำความลำบากให้กับตนเองก็เป็นเหตุให้อายุสั้น ทานอาหารที่ย่อยยากเป็นเหตุให้อายุสั้น ในทางตรงกันข้ามพุทธเจ้าบอกต้องทานอาหารที่ย่อยง่าย อายุจะยืน เป็นผู้ประพฤติเพียงดั่งพรหม นั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนา จิตสงบ ร่างกายจะปกติ โยมตื่นเต้นตกใจหัวใจเต้นแรง เสียใจเศร้าใจ แทบจะเป็นลม นะหัวใจแทบจะไม่เต้น เพราะนั้นอารมณ์มีผลต่อร่างกายค่อนข้างมากทำลายร่างกายโดยอัตโนมัติ พระศาสดาจึงให้รักษาจิตให้เป็นอุเบกขา ร่างกายจะอยู่ในภาวะปกติดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้ ตามกรรมที่สัตว์นั้นสร้างมา และสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม ดังนั้นโยมจะไปบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนเทพมารพรหมใดๆในโลกก็ตาม พระเจ้าบอกไม่มีผล ไม่เป็นไปตามนั้น พระศาสดา โต้กับปริพาชกที่บอกว่าการอ้อนวอนสำเร็จ พระศาสดาบอกถ้าการอ้อนวอนสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ทุกคนอ้อนวอนเป็นหมดเลย เนี่ย คือของมันพิสูจน์ได้ไง แล้วโยมคิดดูคนไปอ้อนวอนเป็นพันเป็นหมื่นนะ เขามีความทุกข์ไปนะ แต่ถูกหลอกซ้ำซ้อนอีกว่า ไปอ้อนวอนกับรูปปั้นนี้แล้วจะสำเร็จ เห็นไหม เราหลอกเขาอะ แล้วคนก็ถูกหลอกมาตลอดเลย พระศาสดาเปรียบเหมือนบุรุษตาบอดแต่กำเนิดถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดีทั้งที่เป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่น ห่มมาตลอดเลยเที่ยวป่าวประกาศว่าฉันกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดี แต่พอคนตาบอดถูกหมอมารักษาให้ตาดีเอ้านี่ผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นนี่มันตาดีแล้ว เขาจะโกรธไอ้คนที่หลอกลวงเขาไหม นั่นน่ะ เขาจะไม่พอใจ เราถูกหลอกมาตลอดเลยว่ารดน้ำมนต์ดี เครื่องรางของขลังดี บนแล้วได้ ต้องไปสะเดาะเคราะห์นะต้องไปเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนนามสกุลนะชื่อเธอเป็นกาลากินีกับวันเกิดปีเกิด เราโดนหลอกมาตลอด เปลี่ยนชื่อทียุ่งไหมยุ่ง ต้องเปลี่ยนทะเบียนเปลี่ยนบัตรนั่นโน่นนี่ เราก็ยังอุตส่าห์ทำ เรามีความเพียรไปทำเพราะเราคิดว่ามันได้ผล แต่พระเจ้าบอกไม่ได้ผล ตกลงแล้วโยมไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้า โยมเชื่อหมอดูใช่ไหม และโยมก็ต้องเปลี่ยนว่าหมอดูสรณังคัจฉามิ ช่วยเปลี่ยนด้วยอย่างเร็วพลันเลยอย่าไปบอกพุทธังสรณังคัจฉามินะ เพราะโยมไม่ได้ศรัทธาพระเจ้าแล้ว พระเจ้าบอกไม่ใช่โยมบอกใช่ โยมมีวาทะเป็นข้าศึกต่อพระตถาคตแล้วใช่ไหม เนี่ยเรื่องง่ายๆอย่างนี้นะโยมนะไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรนะ
ใช่ครับ <laughs> แต่ว่าในสังคมเนี่ยสิ่งแวดล้อม รู้สึกว่าจะบีบคั้นพอสมควรต้องวางให้เยอะๆครับ
นะ
เพราะว่าอย่างผมเนี่ย ผมกลับมาแผงที่ผมบอกเมื่อกี้ครับพักร้อนแต่ว่าผมต้องมีบรรยายหลายที่เดี๋ยวเย็นนี้ผมก็ต้องบินกลับไปเชียงใหม่เพราะว่า
อ่า
ได้สัญญากับอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไว้ว่าจะช่วยบรรยายเรื่องนี้อย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ่า
คือเป็นความต้องการที่เขาเห็นว่าสิ่งที่คุณเรียนมาสิ่งที่คุณมีประสบการณ์โดยตรงมามันเป็นประโยชน์ในการที่สอนนักศึกษาในการที่ให้คนที่ทำงานแล้วเรียนอยู่ในสายนี้แล้วกลับมา
อ่า อ่า
เรียนรู้กับคุณแล้วจะเอาไปช่วยพัฒนา ประเทศไทยเนี่ยแหละครับอาจารย์ซึ่งบางครั้งอยากจะวางเหมือนกันนะครับอาจารย์แต่ว่าเนี่ยครับด้วยสิ่งแวดล้อมสิ่งเร้าที่บอกว่า
อ่า อ่า อืม อ่า
มันดีนะคุณโอ้โหถ้าคุณ เก็บไว้คนเดียวไม่พูดไม่กระจายไม่เผยแผ่ มันก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วประเทศคุณจะเป็นยังไงล่ะอย่างเงี้ยครับอาจารย์
โยมก็กระจายได้แต่ทำไมโยมไม่กระจายพุทธวจนะไปด้วย
อ๋อทำอันนั้น
ใช่ไหม
ทำด้วยครับอาจารย์
มันต้องทำคู่กันไปเลยนะ โยมสอนวิชาทางโลกปุ๊บแถมทางธรรม ใช่ไหม แถมพระสูตรไปด้วยตลอดเลย ใช่ไหม
จะพยายามครับ
สอนความเป็นอนิจจังใช่ไหม นี่แหละ แล้วโยมก็จะเป็นรัตนะห้า ผู้ที่ประกาศคำตถาคต นะ เป็นบุคคลหาได้ยากในโลกผู้เจ้าบอก และจัดว่าเป็นรัตนะห้าแก้วห้าประการที่หาได้ยาก